สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ เศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยใน สิบ ปีข้างหน้า เรื่องราวจะแซ่บขนาดไหนอาจารย์จะมองยังไง ไปฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากข้อมูลการเติบโตทางเศรษฐกิจในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศหลักๆในกลุ่มอาเซียนถูกประกาศออกมาเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมา รัฐบาลและนักวิชาการไทยต่างก็รู้สึกตกใจและผิดหวังกับตัวเลขการเติบโตของ GDP ไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าที่คาดการไว้ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่เติบโตสูงกว่ามาก นอกจากนั้นตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าการเติบโตในปีก่อน ทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวเลขของประเทศอื่นๆนั้นดูเหมือนว่ากำลังฟื้นตัวและการเติบโตอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่ามาก และก็สูงใกล้เคียงกับช่วงปีก่อน การเติบโตของ GDP เวียดนามนั้นแม้ว่าจะลดลงจากระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วก็บวก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปีนี้ และเป็นระดับที่สูงที่สุดในอาเซียนเท่าๆกับฟิลิปปินส์ ส่วนอินโดนีเซียนั้นเติบโตรองลงมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และสิงคโปร์ก็ยังโต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่เลวเมื่อคำนึงถึงว่าสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศพัฒนาแล้ว และมีรายได้ต่อหัวสูงเกือบที่สุดในโลกแล้ว โดยที่ไทยอยู่ในอันดับสุดท้าย ซึ่งก็เป็นอันดับที่ไทยได้มาหลายปีที่ผ่านมาตัวเลขการเติบโตของสหรัฐซึ่งเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจโลก และเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกที่สำคัญที่สุดก็เติบโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเศรษฐกิจโลกนั้นไม่ได้ซบเซาหรือตกต่ำ ที่จริงอาจจะต้องถือว่าเศรษฐกิจโลกค่อนข้างดีในไตรมาสแรกของปีนี้ ยิ่งดูที่เศรษฐกิจจีน ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์บอกว่ากำลังมีปัญหาเนื่องจากวิกฤตอสังหาแล้วก็ทำสงครามการค้ากับอเมริกา แต่ก็ยังโตได้ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งถือว่าแม้จะลดลงจากก่อนในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ก็ถือว่ามีการฟื้นตัวพอสมควรจากช่วงโควิดเช่นเดียวกับประเทศหลักๆของอาเซียน ดังนั้นการที่เศรษฐกิจไทยโตน้อยมากจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลก แต่น่าจะเป็นเรื่องของประเทศไทยและเศรษฐกิจของไทยเองมากกว่า และปัญหาไทยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาชั่วคราวที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสถานการณ์ในประเทศไทยในช่วงปีสองปีนี้แต่อาจเป็นปัญหาถาวรที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะนั่นอาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถเติบโตเร็วต่อไปได้ และในที่สุดอาจจะถดถอยลงไปด้วยซ้ำ ว่าที่จริงเศรษฐกิจไทยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ก็เติบโตเฉลี่ยเพียงปีละ หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัญหาสำคัญเชิงโครงสร้างที่ทำให้เศรษฐกิจไทยไม่สามารถเติบโตเร็วต่อไปได้นั้น น่าจะมีหลายอย่าง แต่ตัวหลักๆน่าจะอยู่ที่โครงสร้างของประชากรที่แก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว ประชากรเกิดใหม่น้อยลงมาก และระบบการศึกษาของไทยที่ไม่สามารถพัฒนาและตามทันการเปลี่ยนแปลงของโลก เรามาดูว่ามีปัญหาอย่างไร GDP หรือ Gross Domestic Product หรือผลผลิตมวลรวมในประเทศนั้น พูดอย่างหยาบๆก็คือ มูลค่าการทำงานแล้วมีรายได้ของประชากรทั้งประเทศรวมกันในแต่ละปี ถ้าประเทศมีประชากรทำงานมาก เงินรายได้ก็มากตามไปด้วย วิธีที่จะทำให้รายได้เพิ่มที่สำคัญทางหนึ่งก็คือ การเพิ่มขึ้นของคนทำงาน ซึ่งถ้าประเทศมีเด็กที่เติบโตขึ้นมาและเริ่มทำงานได้มากกว่าคนที่เลิกทำงาน เพราะอาจจะเกษียณหรือตาย ก็จะทำให้รายได้ของประชาชาติเพิ่มขึ้น มีการเติบโตของ GDP ในกรณีของไทยนั้น ดูเหมือนว่าคนที่เกษียณและตาย ตอนนี้อาจจะมากกว่าคนที่เติบโตขึ้นมา และเริ่มทำงานในแต่ละปี ผลก็คือ GDP ก็จะลดลงและจะลดลงต่อไป อีกทางหนึ่งที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นก็คือ การที่คนในประเทศมีรายได้ เช่น เงินเดือนหรือกำไรจากการลงทุน หรือการทำธุรกิจเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็คือมีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น GDP ก็จะเพิ่มขึ้น และวิธีที่จะทำให้คนที่ทำงานที่ให้ผลผลิตมากขึ้นในระยะยาวได้นั้น ส่วนใหญ่ก็คือให้การศึกษาที่ดีกับประชากร ซึ่งจะทำให้สามารถทำงานที่ยากขึ้น ใช้ทักษะที่สูงขึ้น เช่น เป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นนักการเงิน หรือเป็นนักบริหาร และทำธุรกิจเป็นต้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นก็คือ ให้คนสามารถใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย หรือใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานแทนที่ของเดิม ที่อาจจะใช้แรงงานมาก หรือใช้เทคโนโลยีรุ่นเก่าๆ ที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่าเป็นต้น ด้วยวิธีนี้ก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตและรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ GDP เติบโตได้ แต่ทั้งการใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องจักรทันสมัยนั้น ก็ต้องอาศัยคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีและทันสมัย แต่ประเด็นที่ทำได้ยากก็คือ คนทำงานของไทยนั้นจำนวนมากเป็นคนรุ่นเก่า และมีการศึกษาที่ไม่สูง หรือไม่ดีนัก จึงปรับตัวให้ทันมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ยาก เช่นเดียวกับการที่อาจจะไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้ออุปกรณ์เครื่องมือมาใช้ ดังนั้น การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานจึงทำได้ยาก ผลก็คือการเติบโตของ GDP จากส่วนนี้ก็จะไม่มาก และอาจจะไม่สามารถชดเชยจำนวนคนที่น้อยลงได้ เมื่อดูประกอบกัน คือคนทำงานก็ไม่เพิ่ม แถมจะลดลง และโอกาสที่จะเพิ่มประชากรก็น้อยมาก เพราะคนรุ่นใหม่จำนวนไม่มากไม่ค่อยยอมมีลูก คนที่มีอยู่ก็ไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้มากนัก เพราะการศึกษาไม่ดีพอและการปรับตัวเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ทำได้ยากเพราะอายุมาก การที่คนทั้งประเทศจะสร้างผลผลิตเพิ่มขึ้น หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นก็จะยากขึ้น ดังนั้น GDP ของไทยนับจากนี้คงไม่สามารถเติบโตได้เร็วเหมือนเดิม ที่ครั้งหนึ่งเราโตถึงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นเวลาถึง สองถึงสาม ปีติดต่อกันเลย และส่วนใหญ่ก็โตได้ในระดับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลายาวนาน มองไปข้างหน้าอีก สิบ ปี ผมเองคิดว่าการที่จะให้ GDP โตแม้ในระดับเพียงปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องที่ยาก ผมคิดว่าโอกาสที่จะโตปีละ สองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยน่าจะสูงกว่า จริงอยู่รัฐบาลอาจจะบอกว่าเรากำลังปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้น เช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไทยมีความสามารถ และมีความได้เปรียบประเทศอื่นในการดึงดูดนักท่องเที่ยวมากกว่า แต่ภาพใหญ่ก็คือเราขาดแคลนแรงงานอยู่แล้ว การดึงคนจากอุตสาหกรรมอื่นๆมาทำงานต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็อาจจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นไม่มากอย่างที่คิด หรือพูดง่ายๆ GDP ที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยว ก็ไม่ได้มากอย่างต้องการ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ รายได้จากการทำงานในภาคการท่องเที่ยวนั้น อาจจะไม่ได้สูงนัก ไม่ว่าจะปรับทิศทางเศรษฐกิจไปทางไหน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำให้คนทำแล้วมีรายได้มากขึ้น ซึ่งก็คือจะต้องเป็นงานที่มีคุณภาพสูงขึ้น และใช้ทักษะสูงขึ้น ซึ่งก็หนีไม่พ้น ต้องมีการศึกษาและมีทักษะที่สูงกว่าเดิม นอกจากนั้นก็ต้องส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้น กลับมาดูที่ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศที่มีคนเพิ่มมากขึ้นนั้น รวมถึงฟิลิปปินส์ที่อาจจะไม่ค่อยคุมกำเนิด อาจจะเนื่องจากเป็นผู้นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิก อินโดนีเซียและมาเลเซียที่นับถือศาสนาอิสลาม ดังนั้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในส่วนของการเพิ่มคนน่าจะมากพอสมควร บวกกับการเพิ่มของประสิทธิภาพของคนที่ยังมีอายุเฉลี่ยค่อนข้างน้อย ก็น่าจะทำให้สามประเทศนี้สามารถเติบโตทางเศรษฐกิจได้ในอัตราล่าสุดต่อไปได้อีก สิบ ปี เวียดนามนั้นการเพิ่มของคนทำงานก็ยังมีมากพอสมควร แต่การเพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพนั้นน่าจะค่อนข้างสูง อานิสงส์จากคุณภาพและการศึกษาของประชากรที่โดดเด่นเห็นได้จากผลการทดสอบของ พี ไอ เอส เอ Test ซึ่งเวียดนามทำได้เหนือกว่าทุกประเทศในอาเซียนยกเว้นสิงคโปร์ และการที่ประเทศสามารถดึงดูดบริษัทระดับโลกที่เข้าไปลงทุนทำอุตสาหกรรมที่ต้องการเทคโนโลยีสูง ต่างก็เข้าไปลงทุนในเวียดนามเพื่อการส่งออกในตลาดโลกได้มากกว่าประเทศอื่นๆ ทั้งหมดนั้นทำให้ประเทศหลักๆในอาเซียนยกเว้นไทย ที่กล่าวถึงทั้งหมดนั้นน่าจะสามารถรักษาระดับการเติบโตทางเศรษฐกิจระดับสูงเท่าเดิมต่อไปได้อีกอย่างน้อย สิบ ปี ซึ่งผลก็คือ GDP ของเพื่อนบ้านของไทยก็จะโตอย่างรวดเร็วไล่กวดและทิ้งห่างไทยออกไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะตัวเลขที่ผมลองคำนวณดูว่าถ้าเศรษฐกิจไทยยังโตต่อในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ประเทศอื่นๆทุกประเทศโตต่อไป ในระดับตั้งแต่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์ และสูงสุดของเวียดนามและฟิลิปปินส์ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้า แน่นอนว่าอินโดนีเซียจะยังคงเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และมีขนาด GDP ถึง สองจุดสามสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือประเทศไทยที่เป็นประเทศใหญ่ที่สุดอันดับสองในปัจจุบัน ด้วย GDP ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ จะกลายเป็นประเทศที่มีขนาด GDP เล็กที่สุดอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญ รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญ ที่ถือว่าเป็นประเทศขนาดเล็กในกลุ่มในแง่ของจำนวนประชากร ส่วนฟิลิปปินส์กับเวียดนามจะแข่งกันเป็นอันดับสอง ใกล้เคียงกันมาก โดยมี GDP ในระดับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญขึ้นไป ด้านของตลาดหุ้นนั้นอีก สิบ ปีข้างหน้าคงพูดยากว่าประเทศไหนจะให้ผลตอบแทนการลงทุนดีกว่ากัน เนื่องจากผลตอบแทนของตลาดหุ้นนั้นส่วนใหญ่แล้วขึ้นกับขนาดและคุณภาพของบริษัทที่จะต้องเติบโต และมีขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งในอีก สิบ ปีก็มักจะต้องเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่แข่งขันได้ ซึ่งในกรณีนี้ผมคิดว่าคู่แข่งที่จะชิงความเป็นหนึ่งก็น่าจะเป็นเวียดนามกับอินโดนีเซีย อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของประเทศใน สิบ ปีข้างหน้า ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ละค่ะ แล้วก็ขอ หกสิบแปด ไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมว่าการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญ การศึกษาข้อมูลก็สำคัญเช่นกัน ไม่ว่าท่านจะลงทุนที่ไหนอย่างไรประเทศไหนก็ตามลงทุนหุ้นอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่าลืมหาข้อมูลและศึกษาข้อมูลให้เยอะๆให้รอบด้านที่สุดนะคะ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ